ตอนนี้เราพานักท่องเที่ยวต่างชาติ มาเที่ยวที่แถววัดพระแก้วนะครับ มีจูเลียน มีชอน ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โอเค ชอน are you like it? You like it?
I like it. I love the palace.
Okay.
I love the soldiers. It's cool.
อ๋อโอเคโอเคโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะแผนของเราคือเที่ยวแถวนี้ก่อน โอเค ตอนนี้เราจะไปกินหมูกระทะกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพนะครับ วัดที่มีพระนอนที่ใหญ่จีด้าสวยไหมคะ
สวยมากค่ะ
ฮะ อันนี้คือวัดโบราณ นี่
นี่มาเดินไป
เดิน เดินมาเดินมาเดินมา ชอบไหม ฮะ พี่มดคือเข้าครั้งแรกอ่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดโพนะครับ เราพักผ่อนกันตอนนี้
จะไปไหนกัน
เราจะไปนั่งเรือไปเจ้าพระยา นะ เรือเจ้าพระยา เดี๋ยวผมต้องไปฉีดโบท็อกซ์กันนะ
อะ ไปฉีดเหรอ
ทำสวยไง ที่เมืองไทยไง
เคล็ดลับใหม่
จริงๆตอนนี้ไปทำต้องไปทำนี่ไปทำให้ตลอดเลย
เดี๋ยวให้ว่าง
ดีนะน่ะ
ดีดี จีต้า ใกล้ถึงแล้ว จีต้าชอบไหม
ค่ะ
บาร์บีคิวรีสอร์ทเนี่ย มามาดิมามามา เอ้ยนี่มาสี่จ่ายสาม หกที่ครับ ข้างนอกดีกว่าข้างนอกดีกว่า ข้างนอกดีกว่ามาข้างนอกดีกว่า นี่มาไปชอบไหมจีต้า ชอนชอบไหม
ไปนั่งก่อน
เราข้างนอกดีกว่าข้างนอกดีกว่า ตรงกลางๆนะครับผมเอ้ยโต๊ะริมดีกว่า วันนี้พาหลานๆมาบาร์บีคิวรีสอร์ท One, two, three, yeah, cheers. Barbecue resort. First time in Bangkok for barbecue, right? Julian, how is good?
Very good. Very good.
วันนี้ เรามากินบาร์บีคิวรีสอร์ทพาหลานมากิน เราอยากให้เขากิน
Ja.